ครับก็มาดูเป็นม้วนที่สามของไอออนิกครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นม้วนสุดท้ายแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ก็คงจะจบแล้ว มาดูการเกิดสารประกอบไอออนิกเลยนะครับ การเกิดสารประกอบไอออนิกเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มจากสมการสมการแรกนะครับ คือเช่นเรานำสารสองตัวเนี่ยมาผสมกันในสภาวะแก๊สนะครับ มันก็จะได้สารออกมานะครับผม ในในที่นี้เดี๋ยวสมมุติผมผสมเป็น ลิเธียมบวก คลอรีนนะครับลิเธียมในสถานะที่เป็น solid นะครับบวกกับคลอรีนในสถานะที่เป็นแก๊ส จะได้เป็นอะไรครับเพื่อนๆได้เป็น ลิเธียม คลอไรด์นะครับต้องดุลสมการด้วยนะครับ ถ้าไม่ดุลสมการจะผิด นะครับก็นี่ได้อย่างนี้นะครับ คราวนี้แต่ก่อนมันจะเกิดอ่าเป็นสมการนี้ได้การที่มันจะเกิดสารตัวนี้ได้เนี่ยเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการเกิดของมันนะครับว่ามันเกิดมาได้ยังไงทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจนะครับแล้วเอาไปใช้สอบได้ ขั้นแรกเลยนะครับลิเธียมเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่เป็นของแข็งใช่ไหมครับ มันไม่สามารถเข้าทำปฏิกิริยากันได้ในสภาวะของแข็ง การจะเข้าทำปฏิกิริยาได้แถมอย่างหนึ่งถ้าสังเกตดูลิเธียมยังไม่มีประจุเลย บอกแล้วว่าสารประกอบไอออนิกเกิดจากการอะไรครับการจ่ายหรือรับ อิเล็กตรอนแต่ในนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ายังไม่มีอิเล็กตรอนปรากฏเลยยังไม่มีประจุอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเกิดประจุก่อน ขั้นที่หนึ่งนะครับเราจะใช้การระเหิด ขั้นที่หนึ่งเลยเราใช้การระเหิดนะครับ ให้ได้อะไรครับพอเราระเหิดเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นสองลิเธียม ในสภาวะแก๊สนะครับ ได้สองลิเธียมแล้วในสภาวะแก๊ส จากนั้นลิเธียมเอามาทำอะไรต่อ ลิเธียมตัวนี้เราอยากทำให้มันเกิดประจุเราต้องการจะจ่ายอิเล็กตรอนออกไปเราต้องผ่าน ionization หรือค่า ไอ อี นะครับให้เป็นพลังงานลำดับที่สองพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่ง สารบางตัวอาจมีพลังงาน ionization หลายค่าก็ได้นะครับ ตัวนี้พลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งส่งผลให้ลิเธียมจ่ายอิเล็กตรอนไปนะครับ หรือบวกเดียวอาจจะไม่เขียนหนึ่งก็ได้นะครับแต่เขียนไว้หน่อยแล้วกันเผื่อไว้นะครับในสภาวะแก๊ส คราวนี้ลิเธียมพร้อมแล้วที่จะทำปฏิกิริยา ลิเธียมพร้อมแล้วแต่คลอรีนยังไม่พร้อมเลย คลอรีนอยู่ในสภาวะที่เป็นโมเลกุลไม่สามารถเอามาทำปฏิกิริยาได้เพราะว่าเพื่อนๆก็พอจะทราบแล้วว่าสารในสภาวะที่อยู่ในรูปของโมเลกุลเนี่ยไม่สามารถมันคือมันเสถียรแล้วอะครับ มันอยู่กันเสถียรแล้วเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าคลอรีนเนี่ยมันจับกับคลอรีนแขนเดียวใช่ไหมมันครบทั้งคู่อะครับมันครบแปดแล้วมันไม่ทำกับใครแล้วคือมันอยู่ของมันก็ดีอยู่แล้วแต่นี่คือเราจะไปป่วนมันให้มันมาทำกับเรา เราก็จะมาดูที่สีเขียวเลย คลอรีนนะครับเราต้องใช้พลังงานสลายพันธะ ทำไมเราต้องสลายพันธะ เพราะว่าเราจะทำลายจากที่มันเสถียรอยู่เราจะตัดมันออก เพื่อให้มันสามารถเกิดการรวมตัวกับลิเธียมได้นะครับ เพราะคราวนี้พอมันแตกตัวจากกันมันจะทำให้ อ่ามันไม่เสถียรและติดประจุลบ เมื่อเราสลายเสร็จเราจะได้เป็นสองคลอรีน นะครับ ในสภาวะที่เป็นแก๊ส แต่ถึงกระนั้นแล้วมันก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าบอกแล้วต้องจ่ายและรับอิเล็กตรอน มันยังไม่มีประจุเกิดขึ้นเลย เราต้องทำให้มันเกิดประจุ เราจะใช้พลังงานที่เรียกว่า อี เอ นะครับผม ทำให้มันจ่ายอิเล็กตรอนออกไปนะครับ คือความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอน เราจะดึงอิเล็กตรอนเข้ามาหามัน จึงกลายเป็นสอง ซี แอล ลบในสภาวะแก๊ส สังเกตว่าตอนนี้สารทั้งสองตัวนั้นเข้าสู่กระบวนการที่จะสามารถนำมารวมตัวกันได้แล้วนะครับ สารทั้งสองตัวนี้พร้อมแล้วที่จะมาผสมรวมตัวกันนะครับ ให้กลายเป็นสารตัวนี้นะครับ นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เพื่อจะที่ทำปฏิกิริยา แต่การจะทำปฏิกิริยานั้นนะครับ เราต้องคายพลังงานออกมาเพื่อที่จะสร้างพันธะ นะครับผม เราต้องคายพลังงานออกมาเพื่อที่จะสร้างพันธะ เพราะฉะนั้นจะต้องเกิดพลังงานพลังงานหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าพลังงานแลคทิส นะครับ คือพลังงานในการอ่าเกิดนะครับ สารประกอบไอออนิกคือขั้นตอนสุดท้ายของเรา นะ อันนี้คือขั้นตอนที่สาม สี่ และห้าตามลำดับ นี่คือวงวงจรของมันนะฮะ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดอาจจะเขียนเป็นชาร์ตหรือบางคนไม่ชอบอาจจะเขียนเป็นเหมือนในหนังสือเรียนนะครับ เป็นชั้นกระโดดขึ้นไปยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ คราวนี้มาดูกันดีกว่า เวลาเขียนสมการเราจะเอามาบวกกัน สมมุติโจทย์จะให้แบบสมการในแต่ละขั้นมานะครับว่า เออ มันทำยังไง มันเกิดยังไงนะครับ ขั้นแรกเลย เราต้องมากำหนดก่อน การระเหิด เพื่อนๆครับ การระเหิดเราต้องทำยังไง ให้ของแข็งกลายเป็นแก๊ส เราต้องให้ความร้อนใช่ไหมครับ เรากำหนดให้ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำหนดก่อน ให้บวกคือดูด และลบคือคาย บวกคือดูด ลบคือคาย ได้แล้วเรามาดูกัน บวก เราต้องบวกใส่ เราต้องใส่พลังงานเข้าไปให้ลิเธียมในภาวะของแข็ง ระเหิดก็เหมือนกับน้ำนะเราเอาใส่ความร้อนเข้าไปมันก็ระเหยกลายเป็นไอ แต่นี่แค่ระเหิด เราต้องบวกพลังงานเข้าไป บวก พลังงาน ionization คือการใส่พลังงานเข้าไปแล้วทำให้ไม่เสถียรใช่ไหมครับ พอใส่พลังงานเข้าไปมันจึง อ่าสั่นสะเทือนแล้วทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยกระเด็นหลุดออกไป เพราะฉะนั้นต้องใส่พลังงานเหมือนกัน มาดูการสลายพันธะ การสลายพันธะก็เช่นเดียวกัน เราต้องใส่พลังงานเข้าไปใช่ไหมครับ เพื่อที่ว่า อ่า เราจะทำลายพันธะเนี่ย ถ้าสมมติให้พลังงานมันก็ยิ่งแข็งแรง เอ้ย ถ้าคายพลังงานมันก็ยิ่งแข็งแรง เราต้องให้เข้าไปให้เพื่อสลายนะครับ เราจะทำลายมันนะครับด้วยการให้พลังงาน ต่อมา เลโตนะครับ affinity นะครับ คือการคายพลังงานออกไปเพื่อที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามานะครับ ตามนิยามมาเลยพลังงานที่น้อยที่สุดที่ที่คายออกไปเพื่อรับอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สนะครับผม เมื่อรับออกมาเราจึงต้องคายพลังงานออกไปจึงมีค่าเป็นลบ ต่อมาคือพลังงานแลคติส แลคติสก็ต้องคายเพื่อบอกไว้แล้วว่าคายเพื่อสร้างคายเพื่อให้เกิดพันธะได้ต้องลบนะครับ คราวนี้บางทีเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้พลังงานบวกกับพลังงานลบเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน กรณีนี้เราจะบอกว่า delta H นะครับ หรือจะบอก delta H หรือ delta อะไรก็ได้ delta H อาจจะเป็นพลังงานหรือ delta E ก็ได้ครับ บางคนอาจจะชอบ delta E อ่ะผมชอบ delta E แล้วกัน delta E คือผลลัพธ์ของพลังงานนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับขั้นที่หนึ่งบวกขั้นที่สองบวกขั้นที่สามแล้วลบด้วยขั้นที่สี่ลบด้วยขั้นที่ห้าจะได้ค่าค่าหนึ่งออกมา สมมุติกรณีนี้การอ่าของสารตัวนี้พบว่าอ่าได้พลังงานออกมาเป็นติดลบ สมมุติว่ามันติดลบ สมมุติคำว่าติดลบคืออะไร หมายความว่ามันคายพลังงานออกมา คายพลังงานนะครับ คายพลังงานออกมา แต่ถ้าเกิดมันเป็นบวกล่ะ คือมันดูดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือวงจรการเกิดสารประกอบไอออนิกนะครับ แต่เวลาโจทย์ให้มาโจทย์คงไม่ได้ให้แบบนี้ครับ โจทย์คงให้เป็นแต่ละขั้นตอนมานะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนนี้โจทย์อาจจะอ่ะขั้นตอนนี้ให้พลังงานมา A ให้พลังงานมา B ให้พลังงานมา C ให้พลังงานมา D และให้พลังงานมา E นะครับก็จะเขียนได้เป็นสมการตามนี้นะครับ แต่ก็ขอให้เพื่อนระวังด้วยนะครับ ตัวเลขหน้าโมลเห็นไหมครับ ตัวเลขที่ออกมาจะเป็นของสองโมลในกรณีนี้ เพราะว่าเราดูสมการแล้วติดเลขสองอยู่ จะได้อ่าออกมาเป็นสองโมลนะครับ เวลาโจทย์ถามเนี่ย โจทย์ชอบพลิกแพลง โจทย์จะถามต่อหนึ่งโมลต่อหนึ่งโมล โจทย์ถามต่อหนึ่งโมลเราทำไงครับ เราก็ต้องหารสองจากพลังงานนะครับ พลังงานทั้งหมดเนี่ยที่ได้ออกมาว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตามหารสองไปเลยครับ แล้วมันจะได้เป็นคำตอบออกมาเอง นี่คือการเกิดสารประกอบไอออนิกทั้งหมด ก็จบสำหรับตอนนี้เรื่องนี้นะครับ เรามาดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลาจะได้จบๆไปนะคะสำหรับอ่าเรื่องไอออนิกนะเพื่อนๆจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นกัน ต่อมาคือการละลาย อันนี้คือสมการการละลายนะครับ สำหรับสมการการละลายนะครับ ก็เราจะมาดูกันเลย มันจะมีพลังงานสองตัวนะฮะคือพลังงาน lattice กับพลังงานไฮเดรชัน กับไฮเดรชัน lattice คือการอะไรครับคือการดูดพลังงาน บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่เท่ากันนะครับไอ้สองตัวเนี้ยบางคนเอามางงนะครับ เล่นจับสองตัวนี้มาเท่ากันนะครับบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เท่ากันนะครับสองตัวนี้ไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับมันคนละเรื่องเลยนะ ต้องแยกให้ออกอันนี้ลบแต่อันนี้เป็นบวกนะครับคือเพราะมันอยู่คนละเรื่องอยู่แล้ว จากนั้นเรามาดูกันสมมุติผมจะละลายโซเดียมคลอไรด์ลงในน้ำเนี่ยผมเอากระแป๋งมากระแป๋งหนึ่งนะฮะใส่น้ำไว้แล้วผมโยนก้อนโซเดียมคลอไรด์ลงไป การละลายเกิดยังไงบ้างการละลายเรามาดูที่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเอาโซเดียมคลอไรด์โยนลงไป นะครับ มันจะต้องแตกตัวนะครับกลายเป็นไอออนก่อน โซเดียมบวกหนึ่งใครๆก็รู้นะครับในสภาวะแก๊สบวกคลอรีนลบในสภาวะแก๊สเช่นเดียวกันนะครับ พลังงานนี่คือขั้นตอนในการดูดทำไมเราต้องดูดล่ะครับ เราดูดโดยใช้พลังงานอะไรครับใช้พลังงานแลคทิส ใช้พลังงานแลคทิสในการดูด นะครับเพราะว่าก้อนจะเป็นก้อนอยู่เนี่ยเราจะทำให้มันแตกตัวออกมาเนี่ยเราจะต้อง ใส่พลังงานให้มันเข้าไปพอเรามาดูขั้นที่สองขั้นต่อมา ที่เป็นนี้เรายกลงมานะครับ โซเดียมบวกในสภาวะแก๊สบวกคลอไรด์ในสภาวะแก๊ส มันจะต้องกลายเป็นอะไรครับ เวลาใส่ลงไปเนี่ยสารละลายใช่ไหมเราเรียกมันสารละลายสารละลายสารละลายเพราะฉะนั้น มันจะต้องออกมาในสภาวะที่มันเป็นเอเควียสหรือในสภาวะที่เป็นสารละลายเพราะมันละลายน้ำได้ นะครับการจะทำให้มันเป็นสถานะเอเควียสได้นั้น เราจะพบว่ามันต้องมีการคายพลังงานออกมาด้วยพลังงานไฮเดรชัน อย่างข้อสอบซ้ำที่ออกที่ผ่านมาโจทย์ถามว่า พลังงาน อะไรที่ทำให้สาร นั้นละลายกลายเป็นสารกลายเป็นไอออนในสภาวะสารละลายนะครับ พลังงานอะไรที่ทำให้สารกลายเป็น ไอออนในสภาวะสารละลายต้องตอบว่าไฮเดรชันนะครับนี่ก็เป็นคำนี่คือออกซ้ำมาแล้วนะสำหรับไอตัวนี้นะฮะออกมา สำหรับบางคนมองสลับกันก็ไปตอบแลคทิสก็มีนะอย่างเพื่อนผมบางคนก็ตอบไปนะแล้วก็ผิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรอ่ะคราวนี้เรามาดูกันก่อน อ่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างคือ ดูดพลังงานคายพลังงาน ถ้าดูดเนี่ยเวลาจับ จะเย็น เวลาจับ จะร้อนให้วัดที่เรา แต่พอเราวัดที่เราแล้วเนี่ยเราต้องบอกโอ้ยมันเย็นเราเย็นใช่ไหมพอเราเย็นแปลว่ามันดูดพลังงาน หรือดูดความร้อนแต่ถ้าจับเราร้อนแสดงว่ามันคายพลังงานนะครับหรือคายความร้อนคลิปนี้อาจจะเกินนิดนึงนะครับก็คือมันจะจบแล้วขอเป็นคลิปสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ก็มีแค่นี้นะคะก็เอาไว้เทียบนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เอาไว้เทียบนะลองทำโจทย์เยอะๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ คราวนี้มาดูอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วสำหรับการละลาย มีสูตรการคำนวณคือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ถามพลังงานที่เปลี่ยนไป นะครับอาทิเช่น นำ โซเดียมคลอไรด์ห้ากรัม ละลาย น้ำ หนึ่งร้อยกรัม แล้วทำให้ น้ำที่ ยี่สิบห้า องศา มีอุณหภูมิสูงขึ้น ห้า องศาเซลเซียส นะครับ ถามว่า ใช้ พลังงานหรือ energy เนี่ยครับหรือ Q เนี่ยเท่าใด เราก็มาเข้าสูตร Q เท่ากับ M มวลในที่นี้คือมวลของน้ำนะครับไม่ใช่มวลของสารนะให้แทนน้ำลงไปคือหนึ่งร้อย ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับทุกคนต้องรู้คือ สี่จุดสอง นะครับผม เดลต้า T โจทย์บอกมาแล้วโจทย์บอกที่ ยี่สิบห้า องศาสูงขึ้นห้าอ่ะเรา คำว่าเดลต้า T นะครับก็คือ ห้าไปเลยหรือที่บางคนอาจจะแตกออกมาก่อนก็คืออ่ะสามสิบลบยี่สิบห้าก็ได้ คำนวณออกมาเลยครับได้เท่าไหร่ คูณเลขเข้าไปนะครับได้อ่า สองพันหนึ่งร้อย จูลนะครับ โจทย์อาจจะถามต่อได้ว่า ถ้าสมมุติ อยากจะทำให้น้ำหนึ่งร้อยกรัมอุณหภูมิสูงขึ้น เป็นสองเท่า ต้องใช้ โซเดียมคลอไรด์เท่าไหร่ สูงขึ้นเป็นสองเท่าถ้าเราบอกว่าอ่ะ เนี่ย หนึ่งเท่าเนี่ย หรือวงเล็บห้า ห้าองศาซีของเราเนี่ยมันใช้ห้ากรัมเพราะฉะนั้นสองเท่านะครับหรือที่เพิ่มเพิ่มขึ้นสิบองศาที่ไอ้ที่ที่เพิ่มนะ ที่เพิ่มขึ้นสิบองศาซีเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่เราก็ต้องตอบว่าใช้สิบกรัม นี่ก็คือทั้งหมดที่โจทย์จะออกได้นะครับที่เน้นหลักๆก็คือวงจรบอนฮาร์เบอร์โจทย์คงไม่ให้ง่ายๆอย่างนี้ตัวเลขคงไม่สวยงามคงไม่ใช่เป็น เอ บี ซี ออกมาคงติดยาวเป็นพืชอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้เราทำนะครับ ก็ คงจะหมดแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนแล้วก็การละลายมีอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องระวังก็คือ อ่า จะไม่ละลายนะครับ ถ้า แลคทิส มากกว่ามากกว่ามากกว่าไฮเดรชั่นมากๆนะครับคือต้องใช้ดูดมากกว่าคายเยอะๆเนี่ยมันไม่ละลายแน่นอนนะครับเป็นกรณีที่เราต้องระวังไว้นะครับว่ามันจะไม่ละลายก็จบเรื่องการละลายเพียงเท่านี้นะครับก็สิบห้านาทีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ฟังนะครับ ก็ห้องสามสิบสามเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับผม